รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม สุดสุด concert วันนี้จะพาไปพบกับเพลงที่แทนหลายเรื่องราวของวงร็อกขวัญใจมหาชน ที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างวง Body Slam Body Slam คือชื่อของท่ามวยปล้ำหมายถึงการทุ่มสุดตัว จึงไม่แปลกใจที่เราจะเห็นพวกเขาเต็มที่อยู่ทุกครั้ง
ฉันยังไม่ตายทุกคนยังหายใจ
Body Slam เริ่มต้นในถนนดนตรีอย่างจริงจังในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ได้เข้ามาอยู่ใต้ปีกของ Genie Records ถือเป็นวงดนตรีร็อกที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากนะครับ เป็นวงดนตรีที่เป็นไอดอลของวัยรุ่นไทยมาโดยตลอด สร้างสรรค์ผลงานมาแล้ว หก อัลบั้ม พร้อมๆกับการกวาดรางวัลมามากมายกว่า สี่สิบห้า รางวัล จากหลายๆเวที วงดนตรีที่นอกจากจะมีเพลงมัน เพลงน่ารัก เพลงรัก เพลงเศร้า และเพลงที่ให้แง่คิดมากมายขนาดนี้ แฟนๆชาวร็อกห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ในสุดสุด concert กับสุดสุด bodyslam
ใครมีความเชื่อส่งเสียง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน